มาดูสถิติข้อนี้นะครับไม่ยากเขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งนะขายเครื่องดื่มแค่4ชนิด เดือนที่ผ่านมาขายได้ 3,000 แก้วนะครับผม นะจำนวนข้อมูลชนิดเครื่องดื่มชนิดต่างๆนะแสดงดังตารางต่อไปนี้ กาแฟเย็น840ชาดำเย็น750นะชาเขียวนี่กำลังฮิตเลยขายได้810นะครับถามว่า ความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละของจำนวนแก้วของนมเย็นนะ อย่างแรกเราหาก่อนว่าตกลงแล้วเดือนที่แล้วเนี่ยมันขายนมเย็นได้กี่แก้วกันแน่นะครับ เขาบอกเครื่องดื่มขายได้ทั้งหมด 3,000 แก้ว นะมันมี4ชนิด เราก็เอาทั้งหมดตั้งแล้วลบด้วย3ชนิดรวมกัน นึกภาพออกปะ ไอ้ขั้นตอนนี้เบสิกไม่มีอะไร อันนี้เท่าไหร่1 6 2,400โอ้โหสวยงามครับได้600แก้ว น้อยไปหน่อยนะเนี่ย นมเย็นนี่ใช่ไอ้นมที่เป็นสีชมพูชมพูป่ะ นะสมัยเด็กๆพี่หนึ่งก็ชอบกินนะ หวานตัดขา นะครับสรุป เดือนที่แล้วนะครับขายนมเย็นได้600แก้ว มาดูคำว่าความถี่สัมพัทธ์ หนูจำไว้เลยนะครับมีคำว่าสัมพัทธ์เมื่อไหร่ต้องมีการเปรียบเทียบเมื่อนั้น สูตรนะครับ ความถี่สัมพัทธ์ หนูต้องเอาความถี่ ที่หนูกำลังพิจารณาหารด้วยความถี่ทั้งหมด หรือจะเรียกว่าจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็ได้ ความถี่ที่หนูกำลังพิจารณาหนูพิจารณานมเย็นนมเย็นขายได้600แก้ว ทั้งหมดจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือ 3,000 แก้ว ทันไหมลูก ตัดไป6ตัด30ได้5นะครับก็ได้1ส่วน5หรือก็คือ 0.2 แต่เขาถามความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละ เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ ถ้าถามความถี่สัมพัทธ์เฉยๆตอบ 0.2 นะลูกแต่ถ้าถามในรูปร้อยละ หรืออาจจะเป็นคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือหนูเอาคำตอบที่ได้อะนะครับคูณ100เข้าไปก็ตอบ20นั่นเอง พอได้ไหมครับ ยากไหม นะต้องถือว่าไม่ยากนะครับโจทย์แบบนี้ นะจำไว้มีคำว่าสัมพัทธ์เมื่อไหร่ต้องมีการเปรียบเทียบเมื่อนั้น นะสมัยม.ต้นก็มีเรียนครับความชื้นสัมพัทธ์ นะพอม.ปลายใครเรียนฟิสิกส์ก็จะมีความเร็วสัมพัทธ์ นะถ้ามีคำว่าสัมพัทธ์ต้องมีการเปรียบเทียบนะจำเอาไว้อ่ะผ่านไป